ยายบอกว่าออนิวกลับบ้านได้แล้ว
กูจะกินหนู
อิ่มแล้วนั่ง
ไม่อิ่มเลย ตั้งใจหายาย
ยาย
ยายตีหนู
เอายายตีหนูด้วยเหรอ
ใช่
ยายใจร้ายเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมยายเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย
ยายนั้นดื้อ
ยายนั้นดื้อโอ้โหเอานิวดื้อไหม
อายุนั้นดื้อ
เออไม่เห็นดื้อเลยเนาะ
ยายตีหนูตาย
ยายตีหนูตาย ยายเรียกให้กลับบ้านแล้ว
หนูกอดแล้วนะ
หนูโกรธแล้วนะ
หนูกอดแล้วหนูได้แล้วข้าจ๋าเพื่ออะไรของใคร
อ๋อนี่ นี่
เปิดขวดใช่จริงด้วยเหรอ
อืม
เปิดได้กินน้ำได้เหรอ
ใช่
นี่เลือด
เป็นอะไร ใครทำ
เขาไม่กัดแขนอันนี้เจ็บเจ็บคันคัน
โอ้เจ็บเจ็บคันคัน
นี่เจ็บแล้วปีกก็
โอ้ย เป็นอะไรเงี้ย
เจ็บแล้วแบบนี้เลย
โอ้ยเจ็บเจ็บแบบนี้เลย
ใช่
ไฟอะไรอ่ะ
ให้เจ็บเจ็บ
ไฟเจ็บเจ็บเท่ไหม
เท่เดี๋ยวนะ
โอเคทำมือยังไง
อันนี้
โอ้ยโอเคแม่เองเหรออย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย